Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ เช้านี้มาดูเรื่องศูนย์กลางแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันหน่อยดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าเราต้องรู้จักโกก้าง เล่าก์ก่าย และเมียวดีนะคะ เมียวดีก็คือชเวโกโก KK Park นั่นเอง จริงๆ มีคิงโรมันอีกนะ แต่ว่าอันนั้นอยู่สามเหลี่ยมทองคำอยู่ในฝั่งสปป.ลาว ไม่เป็นไร เอาไว้คราวหน้า โกก้าง เล่าก์ก่าย แล้วก็เมียวดีนะคะ เริ่มตั้งแต่โกก้างก่อน โกก้างเนี่ยเป็นเขตปกครองพิเศษนะคะ อยู่ที่ด้านบนของพม่า ติดกับจีนนะคะ ซึ่งเอาจริงๆเขามีคนจีนเยอะอยู่แล้ว แต่ทีนี้ตอนช่วงที่มีการทำสงคราม แล้วอังกฤษได้พม่ามา แล้วก็มีการแบ่งพื้นที่มา โกก้างมาอยู่ในพม่า เพราะฉะนั้นโกก้างก็จะอยู่ในเขตของพม่า ซึ่งติดอยู่กับจีนด้านบน แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าในส่วนของโกก้างเองเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะ มันก็จะมี กองกำลังที่แบ่งออกเป็น 2 ฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็คือสนับสนุนรัฐบาลทหารเมียนมา หรือ BGF ของหม่องชิตตู่อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่ง MNDAA ซึ่งก็คือเรียกว่าเป็นกองกำลังโกก้างแล้วกัน อันนี้ก็จะมีการร่วมกันกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในการจัดการกับรัฐบาลทหารเมียนมานะคะ ทีนี้เนี่ยในโกก้างเองเอาจริงๆเนี่ยก็มีพวก ธุรกิจสีเทา จีนเทา ยาเสพติด คาสิโน บ่อนการพนันอะไร เหมือนกัน และศูนย์กลางของที่นี่อยู่ที่เล่าก์ก่าย เล่าก์ก่ายเป็นเมืองหนึ่งในโกก้างที่เรียกว่าเป็นเมืองหลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์เลยก็ว่าได้ ทางจีนเนี่ยเขาก็บอกให้มินอ่องหล่ายเนี่ยจัดการเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่มินอ่องหล่ายก็ไม่จัดการ เนื่องจากว่ามีผลประโยชน์ไง มีผลประโยชน์ร่วมกันกับทางกลุ่ม BGF ในการที่จะได้ประโยชน์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ได้จากธุรกิจจีนเทา ได้จากธุรกิจผิดกฎหมายสีดงสีดำสีเทาอะไรก็ว่าไป ทางจีนก็เลยหันไปสนับสนุนทางกองกำลังโกก้าง กองกำลังโกก้างก็ร่วมกับกองกำลังอารากัน และก็อื่นๆ อีกประมาณ 2-3 ชาติพันธุ์นะคะ จัดการปุ้มเข้าไป สุดท้ายเล่าก์ก่ายแตกสลาย ล่มสลายไป เล่าก์ก่ายล่มสลายไป ศูนย์กลางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็แตกกระสานซ่านเซ็นหายไป มีคนถูกจับไปดำเนินคดี หนึ่งในนั้นก็คือตระกูลหมิง ตระกูลหมิงก็เป็นตระกูลใหญ่ที่อยู่ในเล่าก์ก่าย ก็เป็นตระกูลที่เป็นคนจีน แล้วก็สุดท้ายก็ถูกจับส่งไปที่จีนไปดำเนินคดี 11 ข้อหาจุกๆ จุกๆ เลยจนถึงขั้นที่ว่าผู้เป็นพ่ออะ หัวหน้าตระกูลหมิงอะ คือไปแบบลักษณะ ในคุกเลยอะ แล้วก็เหลือแค่ลูกสาวลูกชายแล้วก็หลานถูกดำเนินคดีต่อพร้อมกับคนอื่นๆ อีกเป็นหมื่นคนนะคะ ถูกดำเนินคดีที่จีน อันนี้คือตระกูลหมิงของเล่าก์ก่าย ทีนี้พอเล่าก์ก่ายล่มสลายไป ไอ้เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันยังไม่จบ เพราะว่าผลประโยชน์มันมหาศาล มันก็ย้ายจากด้านบนลงมาที่ด้านล่าง ด้านล่างของมันก็คือเมียวดี ด้านที่ติดอยู่กับประเทศไทยก็คือชเวโกโกกับ KK Park นั่นเองนะคะ ที่เป็นไอเนี่ยอยู่ตอนเนี้ย ซึ่งสื่อต่างประเทศนะเขามีการพูดตั้งแต่ปลายปี 2566 แล้ว ว่าเดี๋ยวพอเล่าก์ก่ายล่มสลาย เล่าก์ก่ายกลายเป็นเมืองร้าง โดนกวาดล้างจบเมื่อไหร่ สุดท้ายแล้วเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะลงมาที่เมียวดี แล้วก็มันมาจริงๆ มันก็มาที่ชเวโกโก แล้วมันก็มาที่ KK Park ไง ซึ่งก็มีการลงทุน โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยจากพวกจีนเทาจีนดำอะไรก็แล้วแต่ รวมไปถึง เจ้าเหวย คิงโรมันที่สปป.ลาว ที่สามเหลี่ยมทองคำก็มาลงทุนที่ KK Park ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็มีการวิเคราะห์กันว่าไม่นานเมียวดีจะแตก เมียวดีจะโดนกวาดล้างแน่นอน และสุดท้ายเป็นไง สุดท้ายก็คือนี่ไงปีนี้หลิวจงอี้มา แล้วก็มาจัดการพวกนี้จนกระทั่งแบบเนี่ยก็มีการแบบเอาคนออกมาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ถูกส่งกลับประเทศ จีนก็รีบมารับคนของตัวเองกลับไปเป็นพันคนอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาการเดียวประมาณกับพวกตระกูลหมิงอะตระกูลหมิงที่ถูกจับส่งกลับไปที่จีนแล้วก็ไปถูกดำเนินคดีที่นู่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอะข่าวมีมาประมาณปีกว่าแล้วนะเรื่องว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะ move จากเล่าก์ก่ายลงมาที่เมียวดี และเดี๋ยวจากเมียวดีแตกสลายไปแล้วในเวลาไม่นาน ซึ่งก็คือใช้เวลาเขาพูดกันประมาณช่วงต้นปีที่แล้ว แล้วสุดท้ายต้นปีนี้ก็เมียวดีก็ถูกตัดไฟตัดน้ำมันตัดนู่นตัดนี่นี่หรือเปล่าคล้ายๆกับที่ทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยเขาบอกว่า จีนไม่ได้มาช่วยเราจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราต่างหากไปช่วยจีนจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะว่าเขาจัดการมาตั้งแต่โกก้างเล่าก์ก่ายแล้วก็ลงมาที่เมียวดีไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าศูนย์กลางแก๊งคอลเซ็นเตอร์มัน move ย้ายไปอีกที่ถัดไป เราก็ต้องตามไปดูอีกนะถ้ามันเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเราก็ยังจบตรงนี้ไม่ได้นะมีแว่วๆว่าจะไปอยู่ที่กัมพูชานะจ๊ะติดตามดูกันต่อนะจ๊ะ